สวัสดีค่ะ ชาวสวนเกษตรกรทุกท่านนะคะ วันนี้เราโรงงานผลิตเชือกฟางคุณภาพนะคะ ยินดีที่จะนำเสนอเชือกฟางตราทองคำค่ะ เป็นเชือกฟางที่มีคุณภาพนะคะ เชือกฟางของเราเหนียวนุ่มทนนาน ไม่กรอบแตกง่ายนะคะทนต่อสภาพ ดินฟ้าอากาศนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดความเสียหายต่อผลผลิตของเรานะคะ เชือกฟางของเราตอบโจทย์กับเกษตรกรทุกท่านเป็นอย่างดีนะคะ ความพิเศษยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เชือกฟางของเราไม่ทำให้ชาวเกษตรกรคนเจ็บมือด้วยนะคะ เชือกฟางเราไม่เจ็บมือ เหนียวนุ่มทนไม่เจ็บมือค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ตัดให้ดูเลยนะคะ เรามาลองตัดดูนะคะว่า ของเราเหนียวจริงหรือเปล่านะคะ อือหือเหนียวจริงๆค่ะแล้วเดี๋ยวจะขี้ให้ดูนะคะ ขี้ออกมาไม่แตกหักง่ายนะคะ นะคะ เส้นสวยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ของเรามีผลิตสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีสีพิเศษให้ท่านเลือกอีกมากมายนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เรามีผลิตทั้งเกรด A และเกรด B นะคะ ติดต่อทางเรามาได้เลยนะคะ เรายินดีที่จะ ดูแลชาวสวนเกษตรทุกท่านนะคะ ให้ได้ สินค้าที่ดีมีคุณภาพนะคะนำไปใช้กับสวนของท่าน ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ